แบบห้องผดมันก่อนสบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าๆเนาะตอนแปดโมงทุกคนตอนนี้เสียงว่าเฮาลงมาอยู่บนบึงเนาะเขาหนังอยู่บนบึงนะเพราะว่าอันแห่ตัวเที่ยวห่างไว้มือนเลยนะบุถึกนะทุกคนฝนตกเลยหนุกมันนมันบบมาเนาะแล้วก็มันบุถึกพรอมเขาห่างแห่อยู่บนแดงมันก็บ่ไปยันใส่แห่เขานะมันโบทุกคนมันห้ากมาวังไดช่องมือเลยทุกคน ว่างั้นช่วงเาห่างแอรเนาะชองมือมันบบมาเนาะฝนตกติดต่อกันชองมือมันเลยหนุกอันนี้โบมาเลยถ้าฝนตกหนุกอันนี้มันจะบบมาวันนี้ชิวะไร่ยิ่งมานตะคนเพราะว่าอันอันนี้เขานี่แหละกระทุนเขาคือเก่าเด็กเขามาหนั่งเปิดคลิปอยู่บนห่มแก่ทุกคนถ้าก่เอางอเอาหมอกแล้วเด็กลูกหินเท่ากับนี่อยู่หกลูกลูกใหญ่เนาะ ตอนนี้ฮาชีพอะไรยิงมันเดียวให้สิถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะจกินได้อีหรือบ่อเลยตื่นเต้นอยู่ปั๊บๆอยู่ได้เียนะเห็นบ่อวัวดำๆมันยังมันยังตื่นเขากินนี่ตอนเขานั่งมาหนังกินนี่น้ำดำมันเหม่นไปเลยแหละโอมันแนมของอยู่เลยผู้ดำๆำดำจุด่มกันนะเห็นบอลบินขึ้นไหนเราไม่มีเลยได้บินขึ้นบินลงแค่ไหนไปเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันทุกคนชิญยิงได้อยู่บ่อมันนี้ มาถือทุกคนเลยเบอร์ลูกหินไปสิปายตอนสวิตต์เนี่ยก็เบิดไปอย่างหกลูกไปเก็บมาใหม่อีกก็มาถืกอีกเมื่อนะ่ะชงสัยสิเป็นลูกผูกนกบินขึ้นไป็นพวงก็บบ่ถืกเนาะแต่สิได้ไปเลยทุกคนเลบลเ,เลยบบบนี้จะบินไปทางไหนมันเป็นพุงเป็นพวงบินเกี้ยวเกี้ยวคือลมหกุดนี่ขึ้นทางอากาศไปเลยบเบลจกโตเลยเดี๋ยวมาเก็บข่าวกันทุกคนแาบนี้ จะได้หนุกกระบาดเพราะว่าอันเมื่อเกี่ยวเขาอยู่หน้าหวยพุ่นละเมื่อเกี่ยวมาตัดอยู่พุกคนละเพราะหน้าบึงนี่เขาแล้วเลยตัวชุกตัวโบชุกนี่ยังโบแล้วเนาะอยู่หน้าบึงนี่เขาเมื่อจัดการอยู่หน้าหวยปะเปิดคลิปม่อีกทีกับผู้ที่ขำทุกคนเลยเพราะมาเศร้านี่อันเป็นอะไรยิ่งหนุกกระบได้เลยทุกคนเอาอาวสีอันม่านใส่ในนั้นในคุดลืมเอาหายมาบักไงเลยทุกคน กำลังขึ้นจากตัดเข่าเนาะเปลี่ยนก,นกันกับพี่อ้ายเพิ่นเลยหัวเขามาตัดเข่านั้นนี่อีกมันนี่นะเหาะไปเฮาะมานะตัดเข่าเนี่ยก็ได้ <c oughs> เปลี่ยนกันมันดแดดแดดมันเขาก็ตัดได้บ้างช่วงสี่โมงทุกคนสามสี่โมงอย่างเงี้ยเข่าสองเช้าเถื่อไเล ตะเวนตกดินเลยทุกคนเดี๋ยวเพราะว่าเขากวานแถวไฮนานี่มันปามสิบืนเข,นะข,ข้ามาเข้ามาเนาะเดี๋ยวเขาตัดเขานี่ให้ใหญ่เลยมาตัดให้ใหญ่คำมาแล้วก็เย็นๆเนาดี๋ยวมันสิบืนเขานี่แหละตัวอืบไปนี่เดี๋ยวทางมันกันอันจะคุดนี่นี่แหละเผื่อปามันซีบืนเข้ามานะครับก็บซีดเพราะว่าต้มอื่นเนาะมันน่าจะเข่าอยู่แล้วนี่ขอทางมันอย่างนี้บอก ทางมันเขามาจจดเปนเลยไปพดนละไปะูไไ้ได้ปไปผู้มุนกับผู้แดงทำกันเลยกัไปได้เขานีหอยมันนี่บัเข,ขุดลงเลิกไปนในใดเอาเพียงเอ,อิบอันนกรยาแล้วม็นมือขอเขา มันโดนทางามันบ่เนี่นี่ทางมันจะเปลน อกระบอยชิชุไก่น้วออกแล้วเขาจะไปไหนลักมันคือมันคือกระตือยังมันคือกระตาไอ้น้องน้อยพอเจ้าออกแล้ว <Natural> ก <Four> ็มันพูดแล้ว ดองององ,องตึกี้บุ่เลทุกคนเลยแต่พอเทาไม่เทาบุ่เลเฮ้ยใส่น,น้ำน่อยนึงเห็นมีขี้ดมปลาเอาเอา,เอ,า,เอ,า,าอันขี้ดินมาแล้วรอปลาขึ้นมาเนาะอันบืนขึ้นมา ชิชุกอามนำ้ำชิชุกมาห้อบ้านเลยทุกคนพอดีแม่เป็นเห็ดบางคลามนะทุกคนช้ได้แต่ห้าม่ามประธาน,นตอนเป็นเห็ดเนาะนมันชุกเลยไรนี่ผิดค้างไหม เหมันห้นแบบให้มันจี๊มมเจีะมนะทุกคนมัคารามเข้าใหม่ต้งซิมบางใหก่อนบางมันเปิดออกมาเลยอยาติดไปนี่ก่อนก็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 นี่นีได้ซิมก่ทุกคน พราะว่ามืเอนี้เพิ่นใช้หลายอย่างเงินอะเพิ่นก็เห็ดเนาะเพราะว่าเวตลาดอะเพิ่นจะเห็ดเนาะแเดเพิ่อชัย่บลายอย่างได้เรื่องอยู่ทุกคนเดี๋ยวทำเย็นเนาจึงเอาขึ้นไปกินแบบเอาผิกมันก่อนให,ให้มันตีเตียกับค้างยิงไปลอกกิน ข้าเาก,ก็ได้กินบังขลามเลยทุกคนปีแล้วนี่ก็บริกินเนาะเพือเคยได้กินเลกครับว่าเป็นไงก็มันชุกเนี่ยแหละก็เลยค้างไอ้ไผ่มันโนอนเนาะแม่พาให้กินเลยทุกคนมันเย็นเลยได้เอาบางญ่เลยทุกคนจะใส่ยังไงไหมใส่มักถั่วเหลือง อย่างอีกเดยนมันลำบากมันตานเออโอ้ยที่จะมาประทานต้นเห็ดเนาะเจ้าติดจิ๋วหาให้มันติดเลยคุณแม่เอ้ยติดเลยติดเราทุกคนเหมือนพ่อเหมือนเราคอยเราเล้ทุกคนกินนี่เขาเราเขาจุกคนเลยนี่ เห็นไหมเราเขาเราบูเป็นไปเลยกันดีเข้เรากินนี่จุกเขาเลยเจี๋ยมเลยบกติเราลงแหงฝนฮอนมันก็มีติดที่นั่นบอกแล้วเรียบร้อยทุกคนมันหนาผุดอันนี้เขาเราอันนี้มันหนาผุดมันเลยติดเจี๋ยมมันเลยติดออกไปน้ำมันก็มันยังฮอนนี่เดี๋ยวเขาใส่ถั่วเหลืองน้ำเห็นบ่เหลืองเดี๋ยวมึงซีมมันก่อน เรืองขักอะไรเป็นไอตวดตวดฮะมันมันเนาะเฮ้ยถือเหลืองกันเลยขักกคน เอาไปกินเถอะข้าหอกันทีปหนาทุกคนทิ่นี้กับโมมีอย่างไรไม่ได้หนุกกับโมได้มื่อไหรนเหนื่อยไปเลยเหตุหนุกหนุกอยู่รนบึงนะบายาเขากันทิปหนา